สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมที่ไม่ได้ง้อเตาอบนะคะ เป็นเค้กที่ไม่อบ วันนี้ที่จะทำก็คือว่าจะเป็นชีสเค้กโยเกิร์ตและก็ top ด้วยตัวนี้ก็คือเป็นเยลลี่นะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธีการทำเยลลี่เนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะ เอาแบบสำเร็จเลยหรือว่าทำขึ้นมาเองแบบนี้ค่ะ วันนี้เราทำเป็นโยเกิร์ตชีสเค้กนะคะ แน่นอนว่ามันต้องมีโยเกิร์ต ซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตนะคะ กรีกโยเกิร์ตเนี่ยเป็นแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ มันจะเขียนหน้ากล่องแบบนี้นะ หรือใครที่ไม่มีนะคะ บางเซเว่นสมมติว่าอยู่ต่างอำเภอแบบเนี้ย อาจจะไม่มีแต่ว่าแต่ว่าก้อยว่าเซเว่นทุกเซเว่นมีกรีกโยเกิร์ตนะ หรือใครที่ไม่มีให้ใช้เป็นตัวนี้นะคะ หรือไม่เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ราคามันค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดหนึ่งไหม Activia นะคะ เราให้เราใช้เป็นโยเกิร์ตธรรมชาติ โยเกิร์ตธรรมชาติที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นห้ามมีน้ำตาล โอเคไหมและอีกอย่างครีมชีสเนี่ยก็จะ เบาด้วยนะคะ ครีมชีสใช้ได้ของไทยด้วยของเมืองนอกด้วยนะคะนี่ที่ก้อยชอบใช้ก็คือเป็นยี่ห้อนี้ฟิลาเดลเฟียนะคะ หลังจากนั้นค่ะเนยจืดค่ะ เนยจืดตรงนี้นะใช้เป็นเนยสดนะคะ จากนั้นก็คือว่าเป็นน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็จะเป็นวิปปิ้งครีมวันนี้ขอใช้เป็น non dairy แต่ dairy จะอร่อยกว่าวันนี้ก้อยเนื่องจากว่าก้อยไม่มี non dairy นะคะ แล้วก็ตัวฐานใช้เป็นแบบนี้นะคะ Lotus Biscuit ใครที่ใช้เป็นแครกเกอร์แบบอื่นได้ทั้งหมดไม่ซีเรียสนะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะเราใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ คือมันจะเป็นแบบนี้นะ ตัวฐานบิสกิตนะคะ เราใช้แบบนี้ถ้า หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยก็จะใช้เนย ห้าสิบ กรัมนะ เดี๋ยวจะขออนุญาต อ่ะ ตอนนี้ หกสิบ กรัมนะคะ ใช้เป็นแครกเกอร์แบบอื่นอย่างอื่นชนิดอื่นได้เลยนะ ไม่ซีเรียสนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะรสชาติแบบเค็มๆหน่อยอร่อยดีนะ เดี๋ยวเราจะปั่นนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ทำเป็นฐานนะ อ่ะ หนึ่งร้อย กรัมก็ชั่งไว้ในนี้เลยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ เราจะใส่อัลมอนด์ อันนี้คือเป็นอัลมอนด์อบเกลือนะ อบเนยอบเกลือนะ เราจะใส่เข้าไปด้วยนะ เราจะใส่ประมาณสัก ห้าหก เม็ดนะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้นะ ใส่เพื่ออะไรคะ มันจะอร่อยมากกว่านะคะ ใส่เพื่ออร่อย ความอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวปอกใส่นี้นะคะ มันเป็นแบบนี้ คืออัลมอนด์เขาอบเกลือมาใช่ไหม แล้วเราก็ปอกเปลือกออกค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่อย่างอื่นได้ไหมคะ ได้ค่ะ ถั่วลิสง อะไรแบบนี้ได้หมดนะคะ เป็นธัญพืชที่เราชอบนะ ใส่เข้าไปเลย อร่อยมากนะคะ ไม่ได้จำกัดนะว่าใส่แค่บิสกิตอย่างเดียวหรอนะคะ นี่คือบิสกิตนะ เป็นแครกเกอร์นะคะ เหมือนคุกกี้แบบนี้นะ ใช้เป็นคุกกี้ก็ได้ คือจริงๆใช้เป็นเนื้อบราวนี่ก็ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ โอเค ไปเลยนะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ จากนั้นเราจะใส่เนยเข้าไปค่ะ เนยคือเนยจืดนะคะ ใส่เนยนะ ลงไปจ้า แบบนี้ปั่นอีกรอบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นทำยังไง ก็ใช้ใส่ถุงนะ ใส่ถุงแล้วก็ทุบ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 นะคะ พอทุบเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เอาเนยไปละลายนะคะ ละลายเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็เทเนยใส่ไปในถุงได้เลย แล้วเราก็ขยำในถุงเลยนะคะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็จะได้เป็นเนื้อแบบนี้ จากนั้นค่ะ คือเทลงไปเลยแบบนี้ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ช้อนนะ กดกดลงไป ตอนนี้ที่ใช้ก็คือเป็น เป็นริงนะคะ ทาร์ตริง เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนค่ะ ยี่สิบ เซนนะคะ เวลาที่เราทำก็คือกดลงค่ะ โอเค เราใช้ช้อนเนี่ยทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปแช่ในช่องฟรีซค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มผสมตัวครีมชีสกันนะคะ ก็จะมีส่วนผสมตามนี้นะคะ หนึ่งครีมชีสค่ะ สองน้ำตาลไอซิ่งค่ะ แล้วก็วิปปิ้งครีมค่ะ ใช้แบบ dairy จะอร่อยกว่า ซึ่งวันนี้เราไม่มี dairy แล้วก็ใช้ non ไปได้เลยนะคะ มา มาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราจะทำการผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปซึ่งมันทำง่ายมากนะคะ ดูวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ หนึ่งอย่างที่ขาดไปก็คือเป็นเจลาตินค่ะ อ่ะ เอาเจลาตินมาไว้ใกล้ๆนะ ปึ๊บ นี่คือเจลาตินนะคะ ใส่ในน้ำเย็นนะคะ มันจะเป็นแผ่นแข็งๆ เราแช่ลงไปในน้ำเย็นแบบนี้นะคะ ผ่านไปห้านาทีมันก็จะนิ่มนะ ถ้าใช้เป็นแบบผงอันนี้คำถามยอดฮิตมาก แล้วใช้แบบไหนคะ แบบผง เอ่อ เป็นแบบผงใช่ไหมคะ เราเทลงไปในถ้วยเล็กๆใช่ไหม ผงลงไป เสร็จแล้วก็เติมน้ำอุ่นลงไปให้มันท่วมผงขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ แล้วเจลาตินเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นนิ่มๆแบบนี้แหละเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะ มีครีมชีสค่ะ หนึ่งร้อยกรัม เวลาที่ก้อยทำขนมนะ ทำเค้กอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะชั่งลงไปในตรงนี้ได้เลยนะ จากนั้นค่ะ โยเกิร์ตเข้าไป หกสิบ กรัม ครีมชีส หนึ่งร้อย นะคะ โยเกิร์ต หกสิบ ค่ะ โอเค จากนั้นเราเติมไอซิ่งลงไปนะคะ สิบห้า กรัมนะคะ มันจะเป็น คือ สิบห้า กรัม มันจะเป็น หนึ่ง ช้อนชา แล้ว หนึ่ง ช้อนชาครึ่งนะ หนึ่ง ช้อนชาพูนๆนะคะ แบบนี้ค่ะ และก็คนให้เข้ากันด้วยไม้พาย ซึ่งมันก็ทำได้ง่ายจังเลยแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะคะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เขียนสูตรให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใครที่อยู่ตรงนี้นะคะ เขียนสูตร ถ้าเขียนสูตรให้เพื่อนก็เขียนแล้วก็ พิมพ์ลงมาได้เลยนะ มีครีมชีสหนึ่งร้อยกรัม โยเกิร์ต เอ่อ โยเกิร์ตนะคะ หกสิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง สิบห้า กรัม ตอนนี้ที่เราใส่ลงไปนะ แล้วก็หลังหลังจากนั้นค่ะ เรานะคะก็จะไป ละลาย เจลาติน อ่า เจลาติน อันนี้คือหนึ่งแผ่นนะคะ หนึ่งแผ่นพอ หนึ่งแผ่นเนี่ยมันก็คือสองกรัมนะทุกคนค่ะ เราใช้สี่กรัมนะ สูตรนี้ใช้เจลาตินทั้งหมดสี่กรัมนะ สี่กรัมก็คือสองแผ่นนะคะ เห็นไหม พอใส่ใน ไมโครเวฟนะคะ เห็นไหม มันก็กลายเป็นเหลวๆแบบนี้จากที่เป็นแผ่นนิ่มๆตะกี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ เทลงไปจ้ะ เทลงไปค่ะ นี่นะคะ อ่ะ แล้วก็คนจ้า ใครที่อยากจะให้เป็นเนื้อเนียนแบบนี้นะ สมมตินะคะ ใครที่เคยเคยทำขนม ไม่อบแบบนี้นะคะ ครีมชีสแบบเนี้ย แล้วก็พอเทเจลาตินลงไป อ้าวทำไมมันเป็นแบบ เป็นลิ่มๆ เป็นไม่สวยไม่เนียนนะคะ เราสามารถที่จะเอาเนี้ยไปค้างไว้บนหม้อที่มันมีน้ำเดือดนะคะ คนไปเรื่อยๆ มันก็กลายเป็นเนื้อเหลวแบบนี้ นะคะ นี่คือเทคนิคนะ โอเค ไปต่อค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตีค่ะ ตี เดี๋ยวนี้เราจะใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมจ้า นะคะ เป็นวิป เขย่าก่อน วิปครีมหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะ ปึ๊บ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ มาค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ไอซิ่งลงไป สิบห้ากรัม ไอซิ่งจะมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วน A ส่วน B นะ แล้วเวลาตีนะคะ ก็จะ ตีเลยแบบนี้ด้วย speed แรงสุดเบอร์สิบสองนะ ตอนนี้ก็เปิดไป ค่อยๆตีไป เวลาที่เราตีวิปนะ เราดูอย่างนี้นะคะ เอาเทคนิคไปใช้นะ เวลาที่ทำตัวเค้กเหมือนกันนะคะ ถ้าเราตีวิปปิ้งครีมในโถที่มันมี ความแคบนะคะ แคบแบบนี้ ใช่ไหมคะ มันจะตีได้ขึ้นง่ายกว่าตัวโถ หรือว่าตัวภาชนะที่มันกว้างนะคะ ถ้าเกิดว่าตีแบบในตรงเนี้ยมันอาจจะ ไม่ขึ้นเลย หรือว่าขึ้น ไม่ขึ้นช้าแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลองหาโถที่เป็นโถต้วง หรือว่าเป็นโถแบบนี้ตีวิปดู รับรองแป๊บเดียวขึ้น ไม่เชื่อลองดูนะคะ อันนี้ตัววิปมันก็ไม่ได้เย็นมากสักเท่าไหร่นะคะ นะเราตีอยู่ในโถที่มันแคบๆแบบนี้เห็นไหมคะ ตีได้ละขึ้นแล้วนะคะ เห็นไหมนะคะ เราตีแป๊บเดียวเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม เทลงไปค่ะ ปึ๊บ คนให้เข้ากันเลยนะ ก้อยคนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ อันนี้คือแบบ แข็งแล้วนะได้ยินนะ เทลงไปเลยนะแบบนี้ค่ะ มันอร่อย บอกเลยสูตรนี้มันอร่อยค่ะ เทลงไปทั้งหมดเลยค่ะ สูตรนี้คือเป๊ะเลยนะ ก็คือเป็นพิมพ์ พิมพ์ที่ก้อยใช้เป็นพิมพ์ทาร์ตที่มันถอดก้นได้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบ เซนค่ะ โอเคทุกคน เราเกลี่ยหน้านะคะ ให้มันเรียบแบบนี้ พยายามให้มันชิดเข้าไปใน ตรงที่มันเป็นลอนๆตรงขอบพิมพ์นะคะ แบบนี้นะ อ่ะ แบบนี้นะคะ โอเค เราเกลี่ยหน้าให้เรียบแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แช่ในช่องฟิตค่ะ ขออนุญาตแช่ในช่องฟิตนะคะ ได้เป็นแบบนี้นะ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำเยลลี่นะคะ ซึ่งเยลลี่เนี่ยเราสามารถที่จะทำได้สองแบบ นั่นก็คือวิธีที่หนึ่ง ถ้าเราซื้อมาเป็นแบบผงนะคะ มันจะมีบอกวิธีทำข้างหลังก็คือว่าให้ใช้น้ำห้าร้อยกรัมต่อผงเยลลี่ครึ่งซอง หนึ่งซองมีทั้งหมดเจ็ดสิบกรัม ถ้าห้าร้อยกรัมก็คือว่าใช้ครึ่งซองก็คือสามสิบห้ากรัมของผงตัวนี้ ยกตัวอย่างเช่น เราเอาน้ำเทน้ำใส่ในหม้อนะคะ นี่คือหม้อนะ เอาน้ำเทน้ำใส่ในหม้อเสร็จแล้วนะคะ ต้มน้ำให้มันเดือดนิดนึง จากนั้นก็ชั่งตัวนี้น้ำในหม้อคือห้าร้อยกรัม ตัวผงตัวนี้คือสามสิบห้ากรัม ใส่ลงไปในน้ำเดือดนิดนึง คนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็เทลงในภาชนะแบบนี้นะคะ อันนี้แบบนี้นะ เทลงในภาชนะนะคะ และใส่ในช่องฟรีซหรือว่าใส่ในตู้เย็นนะคะ ก็จะเซตตัวกลายเป็นเยลลี่ที่มันเด้งดึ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 งแบบนี้ ต่อไปนะคะ วิธีที่สองคือทำอย่างนี้ เราจะมีน้ำผลไม้ค่ะ น้ำผลไม้นะคะ ใช้เป็น ยี่ห้อไหนก็ได้นะ และใช้เจลาติน ซึ่งส่วนผสมมันจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง น้ำผลไม้ แปดสิบ กรัม สอง เจลาติน หก กรัม น้ำผลไม้ แปดสิบ กรัม เจลาติน หก กรัม น้ำตาลทราย ห้า กรัม วิธีทำคือเราชั่งมาน้ำผลไม้ลงในถ้วย แปดสิบ กรัมตรงนี้นะคะ อ่ะ เราชั่งน้ำผลไม้ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะหาถ้วยมาอีกเล็กๆ เพื่อที่จะไปละลายเจลาตินในไมโครเวฟ เอาเจลาตินลงมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไปละลายในไมโครเวฟ สิบ วิ เอาออกมาปุ๊บชั่งน้ำตาล ห้า กรัมเนี่ยใส่เข้าไปในเจลาติน คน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 น้ำตาลจะละลายในตัวเจลาตินนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาเทลงในถ้วยที่มันมีน้ำผลไม้ตรงนี้ ต้องเติมน้ำตาลเข้าไปด้วย ถึงแม้น้ำผลไม้เขาจะหวานนะคะ ถึงแม้น้ำผลไม้เขาจะหวานเราต้องเติมน้ำตาลไปด้วย เพราะว่าเจลาตินเราใส่เพิ่มเข้าไป โอเคไหมโอเคไหมนะคะนี่คือวิธีทำของแบบที่สองคือเยลลี่แบบที่สองเสร็จแล้วมันก็จะได้เป็นน้ำเหลวๆแบบนี้นะ โอเคทุกคนเราก็จะเทลงไปเลย ปึ๊บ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 มีฟองอากาศนิดนึงเดี๋ยวโปตูเมติฟรีเซลอมอย ฟองอากาศคือมันไม่แตกนะสิ่งที่เราจะละลายทำลายฟองอากาศได้คืออะไรรู้ไหมคะตักออกค่ะนี่คือเทคนิคนะ เราจะเคาะเราจะจิ้มมันไม่แตกมันไม่ออกค่ะ ตักฟองอากาศออกนะคะโอเคขอเซตตัวในช่องฟรีซแป๊บหนึ่งทุกคนเชื่อไหมไม่เกินห้านาทีมันก็จะเซตตัวสวย โอเคแม่ติมาแล้วค่ะ ตะกี้ที่เราไปทำน้ำร้อนใช่ไหมเนี่ยค่ะเราทำน้ำร้อนมาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอาตัวเนี้ยนะคะขนมเจลาตินตรงเนี้ยวางลงไปแบบนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอค่ะ ออกมาแล้วค่ะนี่ อ่ะออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะทำขั้นตอนแบบนี้ ตัดเพื่อที่จะเอาไปตกแต่งค่ะ โอเคเราจะทำการตีวิปค่ะ โอเคใส่เข้าไปค่ะหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบก็ได้ เดี๋ยวชั่งให้ดูนะ ก้อยใส่ไปหนึ่งร้อยสามสิบกรัมค่ะ แล้วก็จะใส่ไอซิ่งไปค่ะสิบกรัมค่ะ หาวิธีการตีคืออย่างนี้เอาหัวตีลงไปคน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 นะคะจากนั้นเราก็จะเปิดด้วย speed แรงสุดแล้วก็ตีวนไปแบบนี้ นี่นะ แป๊บเดียวเท่านั้นเองขึ้นฟูเลยนะคะตัววิปก็คือเย็นสนิทนะถ้าเกิดบ้านใครร้อนมากเอาโถตีเข้าไปแช่ในช่องฟิตเลยนะคะ เราเช็คนะเราตีตีตีไปแล้วเราเช็คนะคะตั้งยอดประมาณไหนคะถึงสามารถที่จะปาดเค้กได้นะคะตั้งยอดประมาณนี้นะ ถึงจะปาดเค้กได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ จะขอ ใส่สีด้วยนะคะ ใส่สีที่ใส่ตรงนี้ก็คือเป็นเชอร์รี่ cherry red นะคะใส่ลงไปค่ะจริงๆไม่ใส่สีก็ได้แต่ว่าก็อยากจะให้มันออกสีสวยๆให้มันล้อไปกลืนไปกับตัวสีของเยลลี่เท่านั้นเองค่ะ แบบนี้แล้วก็คนตะล่อมให้เข้ากันแบบนี้ไม่ต้องตะล่อมเยอะนะคะหนึ่ง สอง สามแค่นี้พอ นะคะแล้วจากนั้นเราก็จะ ใส่ลงไปแบบนี้ชอบสีนี้มากไลฟ์ไลฟ์ที่แล้วก็ก็ใช้สีนี้นะ วิธีการบีบนะคะอ่าเราใส่ในหัวบีบแล้วใช่ไหม เอาออกจากพิมพ์ก่อนนะ นี่นะคะ มันต้อง อ่ะ ออกได้ค่ะ วิธีการบีบหัวบีบในตรงนี้ มันเป็นหัวแฉกค่ะ หัวแฉกนะคะ S ขีด F นะคะ เอส เอฟ เบอร์สิบสองค่ะ แล้วเวลาบีบนะคะ ก็คือบีบไปเลยแบบนี้ค่ะ ปึ๊บ บีบไป วนไปเบาๆเบาๆ ลักษณะการบีบมันจะเป็นแบบขดนะคะ กลมๆขดไปแบบนี้ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อุ๊ย อร่อยอ่ะ อันเนี้ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก้อยใช้สีเพราะว่าก้อยต้องการให้มัน ให้สีนะคะ มันล้อมันตัดกับ กับตัดกับตัวเค้กนะ อุ้ยสวยงาม เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเอาตัวเยลลี่นะคะ มาวางวางลงไป หรือไม่วางหรือจะจบงานแค่นี้เลยก็ได้ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม และก็ขั้นตอนสุดท้ายคืองี้ เราก็จะเอา ตัว ดอกไม้นะคะ มาตกแต่ง โอ้โห อันนี้ก็ซื้อดอกไม้ที่กินได้นะ มาจาก Amazon นะคะ ไม่ใช่จาก Amazon จาก อิตาลีนะ แล้วมันก็เริ่มจะเหี่ยวแล้วเพราะว่า ซื้อมาได้ นานแล้วนะคะ จะมีดอกนี้ด้วยเหมือนที่บ้านเรา ดาวเรืองนะคะ คือเพิ่งรู้ว่าดาวเรืองมันกินได้ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย